สามห้าห้าปลายทางหนอง เฮ้ย วันนี้มันมาสั้นจังอะ เฮ้ย มาแค่สองตู้เองเหรอ ใจร้ายใจร้าย
ขบวนรถไฟสามเก้า
แอบมาช้าๆ
เที่ยวกำหนดเวลา
สามห้าห้า
ห้า
มาแบบสองคันเลย สั้นๆ โอ้สุพรรณบุรีสั้น โยครับ โอ้โห สุพรรณบุรีสองคันนะฮะ ไปสุพรรณบุรี
พร้อมและครอบครัว
ไปแล้วนะครับ โอ้โห
ที่จอดรถและแพลตฟอร์มประเทศ
วันนี้พี่แกน่าจะเหนื่อยก็เลยมาแค่สองตู้ <laughs> สั้นๆ
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวน